สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาที่จุดที่พบกางเกงนะครับผม หลักฐานสำคัญนะ จุดที่พบกางเกงน้องไฟนะครับ
ถ้าว่ายางมาจากนี่หรือว่ายางมาจากนั่น
นี่จุดนี้จุด
อันนี้ยัง
มองไหนพี่
มามาพี่ครับมาพี่มาพี่
จุดนี้ว่าครับจุดถอดกางเกง
ก็ต้องมาจากสะดุ้งเลย
สะดุ้งอยู่ฝั่งนี้
ถ้าลงอยู่ฟังคุณ
สะดุ้งอยู่พี่ ครับ
เดี๋ยวตรงอยู่นี่
ครับตรงนี้
ตรงนี้อยู่นี่
เป็นไปได้ว่ายางตรงไปเรื่อยๆออกพูดแล้วถัดไปนี่ไปเสียไหนนี่ฮอดใช่
กลับไปบ้านเด้ครับไปบ้าน
ออกหมองเก่าออกหมองเก่าเฮาบ่
ครับออกมาเก่าออกมองที่เขามาเมื่อกี้นี่
ไปนี่ออกหมองโพนั่นบ่
มาเลยครับมาเลย
ใกล้ๆดิ
แกเคยยางบ่
ย่างครับคนย่าง
แกเคยยางแค่บ้านบ่ปกติ
ย่างครับ
มาถอดกางเกงมาถอดกางเกงไว้นี่
โอเคอยู่นี่ล่าสุด
สะดุ้งอยู่อยู่หุ่นบ่บัด
เพิ่นว่าจังไดมาเนี่ยพ่อเราบ่
สะดุ้งอยู่พี่มองมองมองที่เฮาเลี้ยวมาน่ะสะดุ้ง
สะดุ้ง
แสดงคันสิปูต้องเอามอเตอร์ไซค์มาหา ขี่มอเตอร์ไซค์นำหาตามเส้นทางกับคนเดินจริง
อยู่นี่ สองรอบครับปู่ผม
ถ้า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 แกบ่หมดแรงแกจะบ่เข้าอยู่แล้ว
ในป่าบ่เขา
ครับ
ปกติอะถ้าถ้าคนยังมีแรงเดินอยู่น่ะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆ
ครับ
จะบ่นั่งแต่ทีเนี้ยสี่มื้อแกบ่ได้กินข้าว
ผมก็ว่าเฮ็ดจังได๋ก็บ่เข้ามองนี้
บ่เข้าผมว่าบ่เข้า
บ่บ่เข้าครับ
คนสิไปต้องเส้นทางนี่ล่ะเส้นทางตลอดแต่สิไปแต่ว่าบางนี่ที่ที่เว้าสู่ฟังว่าอ่า ไปขอกินน้ำ
ขอกินน้ำอยู่ฟังสนุกฟังพุ่น
ฟังทั้งพุ่น
ครับ
หลังจากมือหายไปเลยจักมือครับ
กำมือแรกเลยครับ
มือแรกเลย
เพราะว่ามันหายยามคืนนี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
วันนี้แจ้งมาประมาณเขาว่าประมาณบ่ายฮือไปเที่ยงเที่ยงฮือบ่ายๆนี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ
เขาไปขอน้ำกิน
ครับไปขอน้ำกินให้น้ำสองขวดจะไป
ไกลว่าจากนี้ไปคน
โอ้มันอ้อมเด้อ้อมไปพูน
พอ
คาดว่าไปขอน้ำกินกับกางเกงอันไหนล่าสุดด้วยกัน
อันนั้น
น้ำ
น้ำกิน
น้ำน้ำครับน้ำล่าสุด
เขาต้องหาจุดน้ำกินเนี่ย
น้ำน้ำซากว่า
ฮะ
เขาเพราะว่าไปน้ำน้ำที่หลังกันบ่
กางเกงนี่จักทิมขึ้นว่าก้อนหั่นแต่ว่ามันใส่เสื้อผ้าไปเบิดเด้ครบเด้ใส่
ตอนตอนเห็นกางเกงนี่เปียกเปียกบ่เปียกบ่
ตัวนี้ก้อนตัวนี้ก้อนครับ
เพราะว่าอัน
เปียกครับเปียก
พอไปถามอันคนที่ให้น้ำกินน่ะ เขาใส่สุดหยังล่าสุด
สีน้ำเงิน
ที่เห็นที่ที่มันไปซื้อค่าคิงไปเล่นบ่
ครับ
เขาต้องไปเบิ่งไล่จุดพุ่นจุด
สีน้ำเงิน
ต้องไปไล่จุดที่คนขอน้ำกินพุ่น
จุดขอน้ำแมนหลังเพราะว่าหลังจากจุดนี้แล้วเด้
ข้างไง ข้างที่ละใช่มั้ย
คนขอน้ำกับคนอยู่บ้านนี้ คนอยู่นี้ คนอยู่บ้านนี้เลย
แกว่าให้ให้กินน้ำแล้วก็ก็แยกย้ายกันไปเลย
เมื่อนี้ผมยังเลยถามแกเลย
แกว่า
อยู่อยู่
คุยกันเลย
จั่งใดแกว่าจั่งใดครับ
บ่พอได้คุยกันบ่
เดี๋ยวนี้อยู่บ้านเดี๋ยวนี้โทรไปเดี๋ยวนี้ก็คุยได้เลย
เฮาเข้าไปหาอะไรพอเฮาเข้าไปทางในแล้วคุย
บ่หมายความว่าคืออยากรู้ว่าที่แกแกคุยกันกับกับคนหายน่ะ
จุดใด
อ่า
ล่าสุดน่ะจุดใดแล้วก็คุยหยังกันบ่หรือว่าต่างคนต่างแยกแล้วเห็นแกหันหน้าทางใดบ่ก็แค่นั้นเองเราก็สิตีวงเข้ามาอีกเทื่อหนึ่ง
แมน เออ เฮาจะได้รู้จุดตรงนั้นก่อนเพราะว่าคัน
ครับ
เหรอ
คันจุดนี้น่าจะเป็นจุดแรกกูจะเป็นจุดที่สอง
หืม หืม มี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 เพิ่มเพิ่มอันโทรมาแล้วก็ไปเลย โทรมาแล้วก็ไปเลยซอยแหน่ซอยแหน่เดี๋ยวนี้กู้ภัยย่านำกู้ภัยอยู่ มีคันคันคันมึงได้ข่าวแล้วก็หาคนไปให้กูเนี่ยพ่ออืมอืมอืมกูอยู่กับกู้ภัยวังสมออืมอยู่กับกู้ภัยวังสมอเออเอาเอาเอาละเอาเท่านี้พ่อ
ไปใช้เพิ่นให้ข้อมูลมาแต่ไสไป
ข้อมูลว่าอยู่ทางหุ่นหัวย่าง
ห้วยยางคือ
ครับ เขามีเบาะแสก็บ่ฮู้
ไปเบิ่งเลย
เขาว่าเขาว่าครับเขาว่าก็เลยบอกให้เขาไปเบิ่ง
ให้เขาเห็นไปอ่าเราต้องไปเบิ่งจุดนั้น
อืม
ครับ
ผมว่าไปคุยกับคนที่ให้น้ำ
ครับ
ไปรับ
บ่ได้ยากนี่ในบ้านนี่
ไปรับเพื่อนออกไปหนางานบ่
เราเราคุยคุยคุยกับรู้เลย
ไม่ครับขอ
อ๋อ
ครับเพราะว่า
คุยกับลูก
ขอข้อมูลล่าสุดก่อน
เดี๋ยวนี้แกเข้าบ้านแล้ว
ขอข้อมูลล่าสุด
ผมโทษเดี๋ยวนี้ก็ได้
เออแล้วเราเข้าไปบ่เราเข้าไปในบ้านเลยเข้าไปคุยกับเลาว่าตอนที่เห็นกันน่ะ
เออครับครับ
ได้ได้เจรจาหยังกันแล้วก็ได้ได้คุยหยังแล้วแกหันหน้าจั่งใด
ครับ
ลักษณะเปิ้นทางไปทางใด
ครับ
ได้คุยบ่ได้ได้ได้คุยกันตอน
เออ
ได้คุยอยู่แต่ว่า
นั้นได้คุย
เพิ่นว่าจั่งใด
ผมบ่ได้ถามกับได้เพิ่นว่าสิมันหันหน้าไปทางหนองกรุงเป่า
เพิ่นว่าจั่งใด
มันขึ้นไปทางพุ่น
อืม
เขาเข้ามาหาจุดนี้มันบ่เห็นกันแน่นอนเพราะว่า
ครับ
พอมันไปโผล่พุ่นแล้วโผล่ตรงเราสะดุ้ง
ครับ
ฝั่งหนองกุงเปาแกเคยไปบ่ครับ
อะไรก็ครับ
แกเคยเดินไปทางพู้นบ่แกเคยไปบ่
บ่ครับบ่ไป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 
แกบ่เคยไปฝั่งพู้นเลย
บ่เคยไปเลย
เราต้องไปหาจุดหม้องไอ้ต้องถามผู้ที่ให้น้ำผู้สุดท้าย
บ่เคยไป มันมาแต่ก็ไปแต่ก็เมียมันก็พอมัน
ว่า
ไปสะดุ้งหลังนี่ล่ะ
อืม
อืม
นี่อยู่ใกล้ๆเฮานี่ดิแต่ว่าได้ย่างลงไปแต่ว่ารถตู้ก็ลงไปดอก แต่ว่าได้ย่างลัดทงไปจักหน่อย
คือ คืออยากได้ข้อมูลชัดเจนว่าสุดท้ายแล้ว
ครับ
สุดท้ายที่เจอใครเจอ
อยู่ตรงไหนที่คนเห็นล่าสุดคืออยู่ตรงไหน แล้วก็จะกระจายกำลังค้นหามันบ่เกิน
กับผู้นี้ล่ะผู้ให้น้ำนี่ล่ะ
เออนี่ล่ะเนี่ยอยากอยากได้
ผู้ให้น้ำนี่ล่ะ
พาเขาไปคุยกับผู้นี้ต้องไปคุยกับคนที่ให้น้ำถึงจะรู้ว่า เขาอยู่จุดใดมามาจากไหนไปอย่างไรบ้านนี้เขาจึงการจะเริ่มค้นหา
ครับ ผมถามมือ
เริ่มหาคนครั้งสุดท้าย
มือเช้านี่เนาะ
ครับ
ถามมือเช้านี่ว่า ให้น้ำแกไปสองขวด
ครับ
ให้น้ำแล้วก็บ่คิดว่ามันหายเนาะก็คิดว่ามันมาขอน้ำกิน
อืม
มันก็หันหน้าไปทางไหนว่าหันหน้าไปที่ตะวันตกออกไปทางหนองงูเปล่าแกวางซี่
ให้น้ำสองขวด
น้ำสองขวด
เขาถือน้ำขวดไปนำบ่
ก็ไป
ให้แกถือไปน้ำน้ำไปน้ำสองขวดเลยบ่
แกถือไปนำบ่สองขวด แกถือกลับไปนำบ่
ผมก็บ่รู้เด้อว่า
หรือแกหรือว่าแกกินอยู่หม้องหั้น
เนี่ย
บ่เอาน้ำไปนำเขาให้น้ำให้เลย
ถือขวดน้ำไปนำ
คือขวดน้ำไปน้ำ
ถ้าน้ำสองขวดก็อยู่ได้อีก
หลายมืออยู่ดิ
ก็เดินได้อีกไกล
เดินไปอีกไกลมากเลยแหละอันนี้น้ำสองขวด
อืม เดินได้อีกไกลถ้าน้ำสองขวดเดินได้อีกไกล
ครับ น้ำสองขวด
เขาต้องไปเริ่มจากคุณนะครับบ้านนี่ขันอยู่นี่คือบ่มีแล้วนี่จุดนี้บ่มีบ่นี่
ถ้า ถ้าหาอยู่บ้านบ่น่าดอกต้องไปหาอยู่
บ่น่า
แต่ว่าไปพุ่นเขาไปอยู่จะเห็นแต่ทงหน้าดิแต่ว่าคนอยู่บ้านบัดนี้เขาสิไปอยู่บ่
ฝั่งพู้น
บ่เฮาเฮาไปถามคนคนที่ซะก่อน
บ่ครับไปไปหาแค่คน
เออไปไปถามพี่
ไปถามคน
คืออยากได้ข้อมูลแล้วแล้วเราก็สิบ่
เขาสิมาประเมินนะครับ
ว่า
ไปนี่ก็
ประเมินว่าจุดที่เขาสิหันเป็นตาไป
พ่อเลย ขึ้นว่าพ่อ
อืม
สิออกโน่นออกพุ่น
เดี๋ยวจะบอกโทรบอกเขา ว่าพี่ให้เขาอยู่เฮือนนะ
พาเขาเข้าไปเบิ่งกับคุยกับคนคนที่ให้น้ำ
ครับพอ
ไปหาสะดุ้งเขา
ตอนนั้น
พอหาคนนั้นคนนั้น
สะดุ้งก็คือเขา
คือเขา
แล้วเดี๋ยว
เพราะว่า
ครับ
สะดุ้งแกย่างไก่ไปแล้วไง
ครับ
แกไก่ไปพุ่นแล้วไปมองกินน้ำแล้ว
ครับ
เขาไปต้องไปคุยกับคนที่ให้น้ำ
ครับ
แล้วก็ว่าอาการทั้งถามอาการที่เห็น
ม่นอ่อนเพลียบ่เหนื่อยบ่สภาพเนี่ยต้องถาม
สภาพอ่อนเพลียบ่หรือว่า สภาพยังสดอยู่
ครับ
หรือสภาพตอนให้น้ำนี่ มีแบบสภาพใดเข้าไปให้ผู้เขาเห็น เขาจะได้แจ้งข้อมูลแล้วก็ถูกต้อง
มันมันถ้าเหนื่อยอ่อนเพลียก็บ่บ่ไกลอะแต่ถ้ายังมีแรงแข็งแรงยังพอเดินได้คุยรู้เรื่องอยู่ก็ต้องไปอีกไกลอะ
บ่ไกลครับ ไปอีกอีกเยอะอีกเยอะเลย
ครับ
เราจะได้ตีวงออกไปอีก
ไปเขาเขาหาผลทางในปะ
คือถ้าเราเดินจั่งซี้เราบ่รู้ดอกข้อมูลน่ะไปหาคนสุดท้ายนะครับลองเบิ่ง
เขาหาผลอ่ะ เพราะว่า
ครับ ก็
เขาได้ของ
เดี๋ยวไปคุยกับพี่ที่ให้น้ำนะครับผม
พอพอขับบ้านเราผมว่ามาละผมว่าเพราะว่าไปฮอดพุ่นแล้วฮอด
ล่าสุด จากทีมงานกู้ภัยนะครับ VR วังสามหมอ เขาไปในบ้านเหรอพ่อ
แม่นครับไปหาคนที่ให้น้ำเนี่ยครับ
นะครับผมก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ยังมีความหวังนะครับ เรายังมีความหวัง
จะว่าอะไรบ้างจะจะอวยได้ไหมนี่
ได้อยู่หรอกครับ
เสียวของนี่เลย
เออ มันมันอยากเลิกจังหน่อยนะเบียดเบียดจังข้างนี้เลยปะ
เนี่ย
อืมมันจะลง
โอกาส
ไถไถกบไปจักหน่อยนะครับเนี่ย
ปาดว่าได้ไหมยัง
ไถกบหลุมไปยักบาทนะย่านรถตู้ค่าไหม
ปาดได้ครับปาดได้ไหมยังปาดผมรุ้มเลยนะ
อ๋อปาดบ่
แอน
ถอยค่าที่ถอยรถยาวมันติดเลย
อ๋อ
ครับปาดให้จังบาทนะ
สรุปว่าจังไหนตอนนี้
การที่ไปถามคนที่หายน้ำคนสุดท้าย
ให้น้ำคนสุดท้าย
ครับ
แมนครับ
จุดนี้เป็นจุดถอดเสื้อผ้าบาในจุดอยู่ทางสะดุ้งคือทางหุ่นมีคนหายน้ำสองขวดไง
เออ อ๋อ
คือเขาต้องไปถามจุดพุ่นเพราะมันไกลนี่แล้ว
ครับ
พอลงไปพุ่นเขาต้องไปเช็คเช็คพุ่นมานะครับ
อืมอืม
ไปเช็คอีกคนนึงว่า
โอ้ยเมื่อคืนนี่ก็กวาดเอาแบบเมื่อเช้าก็ย่างเลาะหมดแต่ว่าสงสัยจุดพุ่นล่ะ
ถ้าก็จุดไหน้ำ
ทางหน้องกรุงเปาหมดแล้วเนาะ
จุดไหน้ำว่าสิไปทั้งหน้องกุปปา
ครับ ชุดพุ่นล่ะ
นะก็ช่วยกันหานะครับ ช่วยกันหา ชาวบ้านช่วยกันทุกคนนะครับก็ขอให้เจอน้องไวๆนะครับ ขอให้เจอน้องไวๆพี่ FC ก็ให้กำลังใจทางคอมเมนต์นะครับ ทางคอมเมนต์
ถอยรถขึ้นหรือเดินหาถอยถอยครับอ๋อถอยกลับครับ
สิกลับทางเก่าป่ะครับ
ครับ
กลับทางเก่าป่ะ